สวัสดีครับทุกคนก็ยินดีต้อนรับสู่ Dead by Daylight ด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาทำ challenge ต่อจากเดิม เราจะมาเล่นตัวละครแบบไม่ใส่ perk แล้วก็ไม่ใส่ add-on ดูนะครับว่ามันจะเล่นยากแค่ไหนโอเค วันนี้ที่ผมจะมาเล่นอ่ะ ตัวละครที่ผมเล่นไปแล้วมันจะมีตัวอะไรนะ Trapper หรือเปล่า หรือว่า Trapper กับ The Wraith ป้าที่ผมเล่นไปอ่ะแล้วก็วันนี้ผมจะมาเล่นตัวนี้ครับตัวกระต่ายแบบไม่มีของเลยเนี่ยแหละ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าตัวกระต่ายเนี่ยมันจะได้หรือเปล่า มันจะยังโหดอยู่หรือเปล่า แต่ผมบอกเลยนะครับว่า rank 1แล้วเนี่ยน่าจะตึงมากๆ เพราะเราไม่มี perk ล็อกเครื่อง perk ที่สำคัญที่สุดคือ perk ล็อกเครื่องเนี่ยมันหายไปเว้ยแล้วไหนจะไม่มี perk Shadow Ball ของผมที่เอาไว้แบบเล็งแม่นๆ แล้วก็เอาไว้แบบ moonwalk นู่นนี่นั่นของผมอ่ะคือมันไม่ชินสำหรับผมอ่ะมันหายไปแล้วเว้ยแล้วก็ไม่มี perk Thanatophobia ไม่มี add-on ที่ทำให้ยูช้าไม่มี add-on ที่ทำให้ติดสถานะหมดกำลังคือไปตัวเปล่าล้วนๆโอเคเดี๋ยวเราไปหาห้องกันเลยนะครับผมบอกได้เลยนะครับว่ารอบเนี้ยมันน่าจะตึงเว้ยมันไม่น่าจะแบบเล่นแบบสบายๆแบบเหมือนตอนมี perk อ่ะมันน่าจะแบบโอ้โหแบบทรหดสุดๆอ่ะโอเคเดี๋ยวเราไปหาห้องเล่นกันเลยดีกว่าครับ เอาละครับผมมาอยู่กันกับด่านอาซาลอฟด่านสองฝั่งเฮ้ยอย่างนี้เราก็ใช้ step คุมฝั่งได้นี่หว่าแต่ว่าถ้ามันไม่มี perk เลยเนี่ยผมว่านะผมไม่มี Shadow Ball ผมแปลกๆอ่ะผมว่าผมไม่ไหว ไม่มี Shadow Ball กับตัวกระต่ายมันจะปาโดนเหรอวะดูดิไอ้นี่มันห้าวจัดเลย ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันห้าวมาจากไหน ห้าวเกินห้าวเกินห้าวเกิน ผมต้องรีบไปฝั่งนู้นแล้วครับตรงนี้ตัวนี้น่าจะต้องปล่อยนะ น่าจะต้องปล่อยครับเสียเวลามาก เอาคนปั่นก่อนไอ้นี่มันแบบ เพอเจอเกิน อุ้ยมันโหมันเหินขึ้นอะไรวะน่า มันเหินขึ้นอะไรโดนก่อนเลยหนึ่งที save ขวานไว้ทันปะเนี่ยไม่มีล็อกเครื่องแม่ง ยากเกิน ทุกอย่างดูช้าไปหมดเลยวะ ผมต้องเอาให้ได้สักคนก่อนนะครับ โอเคเอาไปคนฝั่งนี้ก็ได้ โอ้กำแพงเยอะจัด อุ้ยโหบอกแล้วบอกแล้วอะไรเนี่ย บอกแล้วบอกแล้วว่าถ้ามันไม่มี Shadow Ball มันไม่โดนมันไม่โดนมาดิครับผมเฮ้ย ยากผมบอกเลยว่ายาก อุ้ยฝั่งนี้มีชั้นใต้ดินเอาละครับผมน้องๆที่น่ารักผมบอกเลยนะว่าถ้าจะช่วยเนี่ยยากเราแบบเล่นแบบ no perk เราก็ต้องใช้เทคนิคที่เรียกว่าคุมโซนและการเฝ้า เฮ้ยไม่ถึงกับเฝ้าหรอก แต่ช่วยยากนิดหน่อย มา เดี๋ยวเราจะคุมฝั่งนี้ไว้นะครับ สองเครื่องแล้วไม่เป็นไรไม่เป็นไร1 2อุ้ย ได้อยู่นะแต่ตรงกลางนี่ห้ามปั่นเสร็จอะ มันห้าวเกิน มันห้าวเกินดูดิมันพยายามอยากจะจู้กับผมอะ แต่ผมยังไม่ไปนะ ดึงคนแรกให้เข้าเฟส2ก่อนเนี่ยมันจะพยายามจะพาผมวิ่งไปอะผมไม่ไป ยืนอยู่กลางๆทำเป็นมองไม่เห็นก่อน ก็ทำเป็นมองไม่เห็นไปก่อนหนึ่งที เครื่องปั่นไฟโอเค คุม3เครื่องนี้ก็ได้นี่หว่า อุ้ยมันล็อกหลบแบบไซก้อยไซโค้ง มีคนจะไปช่วยยังวะ โดนขา คนแรกต้องเข้าเฟส2นะครับอุ้ยไม่เข้าเหรอเข้าปะน่ะ เข้าหรือเปล่า โอ้โหดึงทันเอ้ยดึงไม่ทันสวย เพราะว่าเขาไม่ได้ลงไปยังไงล่ะ เพราะว่าเขาไม่ได้ลงไปอย่างนี้สบายสบายตายแล้วคนนั้นนะ อย่ามาเล้าหรืออย่ามาอยากจู้กับพี่เพราะพี่อ่ะเข้าหัวเลยนะจะบอกให้อันนี้น่าจะมีตายยากครับ เฮ้ย โหแปลกแปลก แปลกแปลกผมบอกเลยว่าแปลกแปลก อุ้ยใช้ตายยาก โหไอคนนั้นไอคนนั้น หมดขวานแล้วเนี่ยผมอะหมดขวานแล้วนะ หมดขวานแล้วนะยกค้างไว้ยกค้างไว้ โอ้ โอ้โดนตั้งที ก็มาดิครับน้องดำก็มาเอาไปแฝนใต้ดินเลยคนเนี้ยช่วยยากๆหน่อย ด่านนี้ตัวกระต่ายมันจูกยากอยู่นะถ้าไม่ไปวิ่งวนหินน่ะ ผมเห็นรอยเท้าแล้ว ผมต้องการฝั่งเดียวไว้ งดงาม คนนั้นที่เข้าเฟส2ไม่รู้เขาอยู่ไหนวะ แต่ตรงนี้โอ้โห แย่แย่ฝั่งนี้จะเสร็จฝั่งนี้จะเสร็จ มันเอาจังวะ มันเอาจังวะมันเอาจังวะ บังเหรอบังเหรอเอาดิ เอาดิอันนี้ตายแล้วปะ เออตายแล้วปะ แขวนเลยครับตรงนี้แหละ เหมือนมีคนจะกวักมือใส่ผมหรือเปล่าเมื่อกี้ โนเปิร์กไป ตายหนึ่งคนแล้วได้อยู่ ตัวกระต่ายแค่ปลาขวานโดนก็คือจบแต่จะปลาโดนหรือเปล่านี่สิ คนที่ลงไปช่วยอยู่ไหนวะ ปั่นไหม มันต้องมีอีกคนไหมอะ เสียเวลาแล้วครับ คอเด็ดคอเด็ดคอเด็ด มันเห็นหัวใครแวบๆเลยอะ หรือเปล่า มันแก้เครื่องเปล่าวะยัง ตึงนะเนี่ยตึงเพราะมันไม่มีอะไรกั้นการปั่นไฟอ่ะ เฮ้ยไม่โดนเอาว่ะดูดิดูดิกวางมือกวางมือ ผมว่ามันโหดเกินว่ะ ผมว่ามันโหดเกินว่ะคนเนี้ยผมเอาไม่ลง เอ้ยโอ้โหชาโดว์บอล เฮ้ยเฮ้ย หนึ่งที เฮ้ยนี่มันแต่งชุดแบบเหมือนแบบ อาจารย์แดงนี่หว่า ตายยากไม่กดเหรอ นี่มันแต่งชุดเหมือนอาจารย์แดงเลยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โหเสียเวลาจัดว่ะตรงนี้รถมันแบบโยนยากนิดนึงนะครับ เฮ้ย มันหลบมันหลบ เอาเรื่องอยู่เอาเรื่องอยู่ เข้าไปที่หัวครับน้องๆมาดิมาดิกวักมือเหรอเก่งเหรอเก่งเหรอมานี่เลยมานี่เลย เก่งเก่งเก่งที่สุด number one เก่งที่สุดเก่งที่สุดเอาบนนี้ก็ไปก็พอก็พอ เอาดิเข้าเฟส2แล้ว ตรงนี้มีคนปั่น เติมขวานก่อน เดี๋ยวจบเกมจะได้รู้แบบเฮ้ย นี่เรากล้ากวักมือใส่คนแบบไม่ใส่ perk กับ add-on เลยเหรอเนี่ย โห แย่ว่ะจะเสร็จหมดแล้ว ถามจริง จะเสร็จหมดแล้วอ่ะ ไม่นะ ไม่นะ อุ้ยโดนใครอ่ะ โอ้โหไม่โดน แย่แล้วเครื่องจะเสร็จเยอะมาก เครื่องจะเสร็จโคตรเยอะ มันห้าวอ่ะดูดิดูดิมันมีแทงหลังไงมันก็เลยทำเป็นห้าวผมว่านะ มันทำเป็นห้าว วิ่งวนวิ่งวน สเต็ปว่ะสเต็ป เอ้ยคว่ำไปก่อน เอาละครับตอนนี้เครื่องปั่นไฟเหลือเครื่องนู้นแล้ว มันน่าจะมีลุกเองอ่ะ อุ้ยไม่โดน ลำบากเลยลำบากเลยแม่งตึงเพราะว่ามันปั่นไฟไวนี่แหละผมว่ามันน่าจะใช้ลุกเองนะให้มันปั่นไปโหจะทันปะเนี่ย มันจะลุกเอาไม้ขึ้นมาอัดหน้าผมปะ ครับลุกแล้ว เอ้ยโหก็ตายยาก แม่งเอ้ยโหตรงนี้จุกได้นานอีก แย่แย่ แย่แย่แล้วแย่แล้วแย่แล้วพับไม้ไปก่อนเลย กระทืบไม้ไว้ก็ไม่มี เครื่องเดียว โดนเถอะขอร้อง โดนเถอะขอร้อง อุ้ยอุ้ยดังเป้งดังเป้งเลยตายตายมึงตายมึงตาย ตื่นเต้นเกินตื่นเต้นเกิน ฮึด มานี่เลยอาจารย์แดง อุ้ยค้าง เอา what เฮ้ย อะไรอะ เฮ้ย เฮ้ยมึงชักปลั๊กโอ้โหทุเรศทุเรศที่สุดที่สุดในจักรวาลดึงสายเน็ตไม่ไหววะขอร้องขอร้องล่ะคืออวดเก่งมาตั้งนานนะครับ อะไรวะเสียเวลาเลยโอ้โหเสียเวลา โอ้โหเสียเวลาไล่เลยอะ แม่ง ทุเรศว่ะ นี่คือแบบคนไม่มี perk กับ add-on อะครับมันเกินไปหน่อยปะมันจะเกินไปหน่อยปะ ผมเห็นเสื้อสีชมพูแล้วแม่งเสียเวลาเลย อุ้ยสปินแม่งเอ้ยพวกสายแอบ ยากว่ะ เห็นอีกคนนึงละ ไปนู่น เฮ้ยไม่โดน มันจะไปเปิดประตูนั้นน่ะ โอเคครับทันอยู่นะ ต้องไปแล้วต้องไปแล้วต้องไปแล้ว ไม่รู้ว่ามี perk ลุกเองหรือเปล่าตอนนี้คำพูดแม่งลนไปหมด เฮ้ยเมื่อกี้เดินมา เมื่อกี้เดินมานี่นะไอคอเดตเสื้อแดงมันแบบอวดเก่งแล้วแบบทำตัวทุเรศเกินว่ะ อย่างชอบเลย ชักปาเกมมิ่งอะ เมื่อกี้ผมเห็นวิ่งมานะเว้ยแบบวิ่งมาเป็นตัวเลย เขาอยู่ไหนวะ เขาเนียนอยู่หรือเปล่า เฮ้ยไปช่วยกัน ไปช่วยกันหรือลุกขึ้นมาเอง ดีนะที่แบบว่าประตูอยู่ฝั่งเดียวกันหมดเลยครับ หัวแตกเอาแล้วเอาแล้ว อยู่ฝั่งนี้สองคนนะ ถ้าดูจากรอยเท้าเนี่ย ฮิวเสร็จด้วย ล็อกหลบเหรอมีกุญแจ มีกุญแจมีกุญแจ อุ้ยตายยาก ก็มาดิครับ ขวานหมด เฮ้ยมันวิ่งไปแล้วผมเห็นรอยเท้า ผมเห็นรอยเท้าทันปะเนี่ยขอร้องล่ะ เล่นมาตั้งนานขอหยิบขวานก่อน เดี๋ยวปาไปขู่มันตรงหน้าประตู เฮ้ยอึดอัดไปหมดเลย อย่านะอย่านะ อย่านะ อย่านะเอาดิเปิดเปิดดิเปิดดิ ไม่ให้แตะไม่ให้แตะเอาดิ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  เฮ้ย ทำไมรอบนี้มันเหนื่อยจังวะ หูย เก็บสีได้ยังไงวะเนี่ยมันไม่มีอะไรมากั้นคนปั่นไฟไงแม่งเลยยาก โอเคครับทุกคนอย่าเพิ่งไว้วางใจนะมันเพิ่งจะโดนแขวนหรือเปล่าน่ะมันยังมีโอกาสที่จะหลุดล่อลงมาอีกแล้วมันมีคนมีกุญแจด้วยไงประเด็นน่ะ ถ้าผมไม่หยิบขวานเมื่อกี้นะ รับรองว่ามันเปิดประตูทันแน่ๆ ต้องโยนขวานมาดัก โหตึงเกิน คือด้วยความที่ผมไม่ชินกับการที่มันไม่มี Shadow Ball ด้วยไงไหนจะไม่มี perk อีกโอ้โหแย่ๆ เหนื่อยจัดนานๆทีมีเกมตื่นเต้นอย่างนี้สักเกมหนึ่งก็ดีว่ะ ปกติคือแบบไม่ตื่นเต้นเลยดูดิดูดิทุกคนโอ้โหอะไรกันครับมีแทงหลังลุกเองคือ ถามจริงๆเหอะทำไมอ่ะเฮ้ยผมงงไปหมดแล้ววะดูดิอันได้อันดับหนึ่งอันดับสองอะไรแบบไปแข่งมาแต่ทำไมทำอย่างนี้ผม โอ้ยอมแล้วทุกคนผมไม่ไหววะกับการกระทำแบบนี้ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนโคตรตึงเลยโอเคครับบ๊ายบาย